สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เช้าวันพุธที่ 17 เดือนกันยายน 2568 พี่น้องครับ มื้อนี้พี่น้องครับ ผมยิ้มแบบแก้มปริอย่างที่พี่น้องครับ นายฮ้อยทุกคนบอกว่าราคาควายขึ้น ขยับขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับ แล้วก็มื้อนี้คือมีความสุขที่สุดเลย แต่เฮ็ดคลิปมาเพราะว่าหยัง ควายขึ้น แล้วก็นายฮ้อยทุกคนยิ้ม เพราะว่าบ่ได้สร้างกระแสพี่น้อง คือเรื่องจริง
ขึ้นอีหลีครับ
ไปเบิ่ง บ่ขึ้นบ่หลาย แต่มันขึ้นทุกนัด
ขึ้นอีหลี
พี่น้องนะ อันนี้คือ
ขึ้นอยู่แต่ขึ้นบ่หลาย
พี่น้องเบิ่งขนลุกเลยนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ CK Ford Mix พี่น้องครับ ไปหาเรื่องหลวงสืบพันธุ์ผมขายถุงหนึ่ง 5 กิโล ใส่ผสมอาหารหรือทำเทื่อละสองซองพี่น้องครับ เบอร์โทรผมเบอร์ 0813547077 พี่น้อง เบิ่งราคาควายพี่น้องเป็นไงครับ สวัสดีครับอ้าย ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้ได้เด้อ
หมูหันครับ
โอ้ มื้อนี้เนอะอ้ายเนาะ
ครับ
เวียดนามคึกคัก คนไทยคึกคัก
แม่น
ว่าหันไม่ใช่หอมมัน
ซื้อดี ซื้อดีครับมื้อนี้
ซื้อดี แล้วบอกว่าแฟนเก่าผัวเสงบอกว่าแม่ขายไปหมดแล้ว ครับ หมูหันขายดีคักคนนั้นสินะครับ แม่น กลับบ้านแล้ว มื้อนี้แสดงว่าดีหน่อยเนาะ
ขายอยู่ครับ
อันว่าดีก็ดี บ่ดีคือบ่ดี
แม่น ผมบ่ตั๋ว
เพราะว่าบ่ได้ค่าตัวจากผมหรอก
บ่ตั๋ว
เอาอ้ายมื้อนี้อย่างมาอ้ายมื้อนี้
อันมาได้ควายน้อยตัวหนึ่งนะครับ
ตัวผู้ตัวแม่อ้าย
ตัวผู้ครับ ลูกฟ้าประทานครับ
ตัวผู้ลูกฟ้าประทานนะครับ อายุอ้าย
อายุก็สิ 8 เดือนนี่นะครับ
อายุ 8 เดือนเนาะ ครับ พี่น้องครับ แล้วตัวผู้ลูกฟ้าประทานอายุ 8 เดือน อ้ายหันหน้าทางพี่หน่อยเร็ว เอาควายหันหน้าทางพี่มันบังเสียงมัน คนไหนพี่น้องครับ เบื้องหน้าเขาพี่น้องครับ อายุ 8 เดือนหน่อยเนาะ ป๊าด พี่น้องครับ แต่ว่าแข้งขาเงี้ยนะพี่น้องครับ ต้นโตดีนะครับ เอาไปยังครับอ้าย เอาอ้ายมื้อนี้ราคาเด้ครับมื้อนี้
เปิดไว้ 35,000 ครับ
35,000 บาท
แม่นครับ
เอามื้อนี้ถ้าผู้ใดสนใจอาจติดต่อได้ครับมื้อนี้
เบอร์โทรครับ
เบอร์
061
061
581
581
5498
5498
ตลอด 25 ชั่วโมงเลย
อ้ายตั้มเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับอ้าย มื้อนี้ยิ้มครับเนาะอ้ายเนาะ เอาโอเคไปต่อ เอาสวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
ควายขึ้นว่าอ้าย เขาได้ผมเถอะ
ควายขึ้น ควายขึ้น
อ้าวโอเคนะครับ มาบนตัวต่อไปครับพี่น้อง
มันก็ได้ดีอยู่ครับ
นั่นเห็นบ่พี่น้องนะครับ
ตัวจ้อยก็คือว่าแต่ตัวจ้อยก็สิบ่ได้ อยากได้ซ้ำเพิ่นมันก็บ่ได้นะครับ
ตัวจ้อยอยากได้คือเพิ่นบ่ได้เนาะ
โอเค อันนี้นายฮ้อยดีพี่น้อง บ่ได้เตรียมมันไว้นะครับ เอามาเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องครับ ควาย
เอากล้วย
พ่อผมถามเนี่ย
กล้วยรอมาโชว์ครับผม
มื้อนี้เป็นอย่างนายฮ้อยคือยิ้มได้มื้อนี้ พ่อค้านายฮ้อย
ราคากล้วยขยับครับ ราคากล้วยรู้สึกว่าขยับขึ้นเด้ เนื้อก็ญาติกันครับ แม่นครับ
นี่ตัวนี้เวียดนามคนไทยครับ ตัวนี้ก็คือว่าไงต่อ
สังเกตเบิ่งมื้อนี้คนสิหลายกว่ากล้วยในตาผม
แม่นบ่ครับ
แม่น แม่น แม่นบ่ ผมสังเกตเบิ่ง
หลายครับ
คือจังคนหลายกว่ากล้วย
บัดนี้วันเขาบอกว่าควายขึ้นของคือด่าเขาแต่พ่อเป็นนายฮ้อยพ่อ
แม่นแม่นครับ
พ่อบอกว่าฟรีบ่เสียประโยชน์
แม่นครับ บ่เสียประโยชน์ บ่ ผมบ่เอาเปรียบพี่น้อง คือขยับ เขาก็ต้องบอกพี่น้องว่าขยับไปซื้อ เพราะพี่น้องมีกำลังใจจังหน่อย
เออ
แนวที่เป็นตั๋วแต่พี่น้องว่ามันถืก มันถืก ซื้อมาเอากำไรได้หลาย ไปเลี้ยงเมียหลายคนหลนพี่น้องบ่ได้หยังมันก็ขี้ข้านเลี้ยงพี่น้องก็บ่มาซื้อ
ครับ อุ้ยพ่อผมสีบถือเขาจะถล่มตี
คันว่าแพง
<laughs> โอ้ยยัง
กันค่อยแพงแน่นะครับ พี่น้องกำลังเข้ามาซื้อกัน
ครับ
นะนี่ในความคิดนะ
เอาพี่น้องนี่ว่าความจริงครับพี่น้องมานี่มาเบิ้งมาที่นี่
ครับผม
อันนี้ตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวเล็กเนาะครับ
ลูกจะไม่ครับ
พี่น้องครับมันว่าตัวผู้ลูกเจ้าไม่อายุครับ
เอาเย็นดีๆก็ลูก 14 เดือนครับ
ป๊าดพ่อ ว่ามันค่อยประกวดเขาสนาม
ครับผม
นะครับ แต่ว่ามันห่างกันมีห้อยดังกันหน่อยนะพ่อเนาะ
มีรางครับปากครับแก้วครับ
ปากคาบแก้ว
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงพ่อ
148ครับ
อย่าไปทางคุณเลยพอกล่องของผมมันเห็นตัวยังไงความสูง148เนาะ
บ่เห็นนะ ครับผม
อายุครับพ่อ
14 เดือนครับ
14 เดือนพี่นะครับ ตัวนี้อายุ14 เดือน เอาพ่อมันนี่ราคาได้พ่อมันนี่
115,000ครับ
115,000
ครับผม
อันนี้คือห้องแบบนี้เลยเนาะ
ราคาห้องครับ
สมัยในกี้นี่ ซื้อว่าไดเนาะสิเนาะ
บ่ได้ครับบ่ได้ราคานี้
เอาพี่น้องครับวันนี้คือเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับ แต่ว่าทำนั้นมีห้อยดังนะครับอยู่จมูกเขาครับอยู่หู
มีดังครับมีดังชัดเจนครับ
อ่ะตัวต่อไปพอสิตัวใด
มีปลาคาบแก้วมีสองตัวเลยนะ ไอ้ครับ
ปลาคาเบื้องนะพ่อนะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวถ่ายของให้เจ้ามากก็ยังเสียวเข่า
ครับ ตัวนี้มันซื้อมาหามือแล้ว เนี่ย
ผมนี่ละสิลำต่ออยู่นะนี่
พ่อจะเอาต่ออีก
แมนแมน
พี่น้องครับเบิ่งได้ควายตัวนี้
พี่น้องยังสีเสือว่ามันแพงอะนะ
ตัวนี้คือว่าไงว่ามือที่หาแล้วว่าหันมือที่สองพอเสียงออกมา
อันนะ
มือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่พอนี้มือนี้มือที่หา
ไม่หลุดจากพอเสงสิมา
แมน อันนี้มาหามือแล้วพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่เสียงไงขี่ไล่ขายในราคาเนื้อ
เสียเขามาว่าเห็นบอก เสียเขามาว่าเห็นบอก
เพิ่นว่า อันนี้
คือบ่มักมันก็ดันมาสูงแล้วคือว่า
เอาเดี๋ยวผมไปมาเบิ่งตัวต่อไปสองตัวนี้นะพอเนาะ
โทษครับ
เอา ขออนุญาตนะครับ มือเนี่ยมาอีกสองตัวเนาะ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับเป็นบ่
ตัวแม่ทั้งสองจ้ะ
ลูกตัวใดครับควายตัวนี้
อันนี้ลูกเก่าเจริญจ้ะ
ลูกเก้าเจริญอายุครับ
อายุ13 เดือนจ้ะ
13 เดือนพี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญอายุ13 เดือนนะครับ พี่น้องครับ ความสูงครับตัวนี้
ประมาณ135 36จ้ะ
135 136เนาะพี่น้องเบิ้งแข้งขาเขาพี่น้องครับ แข้งขาพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับลำโตกับเง่านะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาครับมันนี้ตัวนี้
เปิดไว้39,000จ้ะ
39,000 บาทเนาะ
จ้ะ
เอาวันนี้ตัวห่างๆกันอยู่นะครับที่นี่ ตัวนี้ลูกตัวไหนครับ
ลูกบิ๊กบอสจ้ะ
ลูกบิ๊กบอสอายุครับ
อายุปีหนึ่งจ้ะ12 เดือน
อายุปีหนึ่งเนาะเพิ่นว่าปีหนึ่งนะครับ ราคาครับมื้อนี้ความสูงเขา
ตัวนี้เปิดไว้35,000จ้ะ
เปิดไว้35,000 บาทเนาะ พี่น้องครับพี่น้องไว้35,000 บาท เอาถ้าผู้ใดสนใจที่ต้อนครับมื้อนี้ครับ
092
092
784
78
784จ้ะ
ครับ
2119จ้ะ
น้องยังครับนี่
ปลาจ้ะ
ครับโอเคบ่กวนแล้วครับ ผมขอบคุณครับ เป็นในพอมันนี่สะออนค่อยงามหลายนะพอเนาะ
เนาะหลายคัก
หลายคักหลายเนี่ยพวกคนหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องครับ บอกเลยว่าผู้นี้คึกคืนคัก คึกคืนอีหลีนะครับ เอาอ่อนพ่อสู้มันถามเนี่ยเป็นไงวันนี้มันขึ้นบ่
เนาะ
เป็นในราคาสถานการณ์มื้อนี้
เวลาราคาดีขึ้นเด้เดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
เออดีขึ้น
เอาไว้แล้วพ่อ
ขายดี
เวลาพ่อไปซื้อพ่ออยากเขาเจ้าว่าพ่อมาซื้อน้ำพ่อคือซื้อถือแท้
บอกว่าตอนไปซื้อมันก็มีวังเบาอยู่ค่อยขยับขึ้นจักหน่อยเขาก็ซื้อหลายกว่าอยู่
เตี้ย เออแต่ว่าวันนี้
คันสมมติว่าเขาให้25เขาก็26ไป
ยุ เออ เออ
26,000ไปขายเขาไป
แสดงว่าเขาก็ซื้อในขึ้นเขาก็ซื้อขึ้นให้
ซื้อขึ้น
แต่ว่าตัวนี้คือมันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยดีใจป่ะพ่อมันนี่ขนาดควายขึ้นในห้อยไปยังขึ้นคือจมแบบทีนี่บางคนน่ะ
มันบ่คือแต่กี้เนาะ แต่กี้มันได้กำไรหลายแม่นบ่ล่ะ
เออ
ผู้มือมันได้กำไรน้อย
เออ
เลยอยากได้คือเก่ามันบ่ได้ดอกขายไปตามปัจจุบัน
เดี๋ยวแต่ว่าให้คนเนี่ยเลี้ยงเพิ่นได้อยู่ได้อยู่กินน้ำเนาะ
นั่นล่ะ ได้อยู่ได้กินมันเสริมเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันเฮามาหาแนวนี้เฮาสิหาแนวใด
แม่นแสดงว่าต้องอยู่ในห้อยอยู่ได้
ไป นั่นล่ะแนวหอยอยู่ได้เออถ้าบ้านอยู่ได้
ไทบ้านอยู่ได้ ทุกคนต้องอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
อยู่ได้เออ
เอาขอบคุณอะไรพ่อขอให้ขายดีๆครับ
เฮาบ่ เออขายดีอยู่
เอาย่างต่อนะครับ เอาสวัสดีครับไอ้
ครับผม
จะบาทอะไรตัวนี้
ได้กัน6,000กับ16,000
ขายไปแล้ว
ซื้อเพิ่นครับซื้อเพิ่น16,000
ซื้อมา ตัวผูไว้
ตัวแม่ครับ
ห้วย ราคาพอฟังเถอะไอ้ วันนี้ดิขายมาที่นี่
นี่ก็ได้กำไรก็ขายครับอันนี้ ว่าแต่มีกำไรครับ
ไอ้ ซื้อได้16,000แสดงว่าซื้อได้ราคาพอฟังหน่อยเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกตัวใดคนตัวนี้
บ่ได้ถามเพิ่นครับว่าลูกตัวใดนะครับ
แสดงว่าสมัยนี้คือว่าถามลูกถามพอแล้ว
แม่ครับซื้อ
เบิ้งตามเนื้อผ้า
เฉียดเนื้อแล้วครับ
เอาพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปต่อมาได้16,000ได้กำไรก็ขาย
ครับผม
ไอ้ถึงกำไรจะบาทแล้วที่นี่
แต่ว่าก็แล้วแต่ต่อรองกันครับ
เรียกแต่ต่อรองกัน
เพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิให้นะครับ
เรียกเจ้าที่ให้พี่น้องครับตัวนี้
1,000 2,000ก็เอาครับนี่
1,000 2,000ก็เอาพี่น้องครับควายเผือกพี่น้องนะครับกำไรพัน
ครับผม แต่ว่าหางมันขดจักหน่อยครับ
อ๋อเห็นหูยำคือถือ
หางมันขดจักหน่อย
หางคด
นิดนึงครับนี่แต่ผู้รับได้นะ
อ๋อ ครับแสดงว่ามันได้โค้งสร้างลำตัวเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหันห้านี่คือตำหนิของเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ในราคานี่
แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อได้มื้อนี้
099ครับ
099
040
040
1001ครับ
1001
ครับผม
ไอ้ยังครับ
A101ครับ
เอละเอียดเนาะเอาขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
เอาไปย่างตัวพี่น้องครับวันนี้นะครับบอกเลยว่าหลายเอาพ่อ ให้ผมวะนี่
ไหนอยู่ครับ
ให้ พ่อเสียจักบาทเอาวันนี้ถามก่อนเอายังสิราคาห้อง ไปตั้งไทยกระซามแต่ว่าไปลงสีมันต่อที่หลัง
อืม
เอาพี่น้องครับอันนี้ลูกตัวใดพ่อ
อืม
ลูกตัวใดครับตัวนี้สวัสดีครับ
ลูกบักแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าลูกตัวใดก่อน
ว่าขอซื้อมันมาจะมาลูกเองเหรอ
เอาสิมันไม่รู้ตัวใดแต่กินแต่หู
เออ
เอาสิพี่นะครับตัวนี้ควายนี่ลูกหูไม่พอ เอาสิซะ
มียังไงดูนี่
พอบ่ฮู้ว่าพอตัวไหนพอซื้อมาในตลาดนัด
ไข่มุกแม่ไข่มุกขาวแม่เขาว่าจังซั่น
บ่ เขาวางสั้น
เขาว่ามาพยเสียงว่ามากกับว่าน้ำเขาแต่ว่าผู้ใดอยากไปตรวจก็ตรวจโนดตรวจ
เอาจังซี่
มักตัวเลือดกับตัวเลือด
เอาจังซี่อย่าได้ตัวตัวรถเอาจะได้พอได้ไปบอก
มันบ่ได้ตรวจยากหรอกงามปานนี้ไปตรวจหยังเอาเลี้ยงผู้ใดบ่ซื้อก็สร้างไปเลี้ยงก็ได้มันบ่ได้แพงเนาะ
เนี่ยเอาพี่น้องครับตัวนี้นะครับว่าได้แพงตัวนี้คือขายราคาตลาดนัด
เห็นบ่พอไปประกวดอยู่
ซื้อ 7,000มาครับ ซื้อ 37
ดร.ต๋องเราถามว่าลูกตัวไหน
เออ
บ่รู้
เออ
พอตัวไหนบ่รู้ซื้อมาแต่ป้าอ้อยได้ที่สามเด้อ
เออ เนี่ย
เออ
เอานี่เพาะลูก
กล้วยแค่นั้นเขาถามว่าลูกตัวไหนบ่รู้
เออ
ซื้อมาแต่ป้าอ้อยไหม
ครับ
ก็บอกแล้วตรงๆท่านแล้ว
โอเคแสดงว่าพอได้กระซามันจะเป็นงาม
มันงามแม่แต่มันก็อย่างสั้นเขาบ่ให้รางวัลเด้เห็นบ่ล่ะ
เออ
ครับ
อันนี้ของแท้เด้พอไปเอามารางวัลเคลื่อนอยู่เคลื่อนน้ำเปล่าหมอ
แม่น
ครับ
โคจัดน่ะได้ที่สามเด้
ครับ ครับ
ต้องท่านแล้ว
แสดงว่านี่บ่ได้เกี่ยวพอได้ไหมได้ว่าแต่มันงาม
บ่มันเป็นกล้วยแค่แม่เพราะเขาบ่จักพ่อจักแม่เนาะ
เอาจังสี่พ่อเอาจักบาทมือนี่
หืม
เอาจักบาท
แสนกว่าเนี่ย
แสนกว่าพุ่นน่ะ
ว้าย
<laughs>
แสนกว่าผมจะได้ซื้อนะพ่อผมหมดจากราคาซื้อแล้วอยู่
มึงไม่หยังพุ่นน่ะมึงได้หยังงอนแม่นี่แม่
เอาพี่น้องครับตัวนี้ผมจะได้มาต่อเอาผมพูดอยู่แล้วเราซื้อมา
แสนกว่าก็สิรุดไหลดอก
อืม
รุดตั้งครึ่งนึงหมดแล้วเนาะ
ครับ
บอกราคาซื้อมาเลยเขาจะทีด้าผมที่ถือเหยียบแต่ว่า
จะไปบอกเลี้ยงชื่อน่ะ
เออบอกแต่เรื่องขาย
แม่น
อืม
เอา
ก็กล้วยฟ้าไม่ไงอยู่ไทยก็เขามาบอกชื่อนี่เขาพอเอาเขาจะขายแพง
พ่อ เอาจะบาทมันนี้เอาโอ้ยลี
ฮะ
ที่ขายเท่าไหร่ ราคาขาย
55,000
55,000 นั่นเห็นว่าพี่น้องว่าได้ต่อมือแล้ว55,000ผู้ใดสนใจติดต่อครับมื้อนี้
ครับผม ครับ
เบอร์ติดต่อ
082
082
580
580
6257
6257พอยังครับนี่
ซื้อหน่อยครับ
พอหน่อยเนาะตายผมได้ซื้อเมื่อไหร่ทำมาที่นี่55,000ตีมาที่นี่
ครับผม
เป็นไงไอ้มือนี้มันคือขึ้นหน้าขึ้นตาปานสิวใช่
มาเลย
เตี้ย เอา สมเพลินอยู่
ผมสู้มาดูอย่างเงี้ยบอกอยู่3 ปีลูกใครบวชได้กี่เศร้าบอกว่าเศร้า
เอาพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่ง ควายต่อ
เนี่ย
ผู้ใดเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
นี่ของแท้ ผมมีพ่อมีแม่นี่ไปประกวดในที่สามสามป๋าต้นมึงเนี่ย
เออ
บิ๊กต้นเนี่ยเออ โอ้ยคนนายพยังเสียลงทำหน่อย
เออ
นั่น
เอา